ครับพฤติกรรมเสี่ยงสูงสุดก็จะเป็นขับรถเร็วนะครับ สามสิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ทัศนวิสัยไม่ดี สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วก็รถเก๋ง นะครับที่เกิดขึ้น ถนนที่เกิดขึ้นสูงสุดก็จะเป็นในท้องถิ่นในอบตก็คิดเป็นร้อยละสามสิบสามกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ มีผู้เพศหญิงสิบสี่ คนนะครับพฤติกรรมเสี่ยงสูงสุดก็ยังหลักๆก็ยังเป็นเมาสุรานะครับถึง สี่สิบเอ็ด
ขนส่ง ขนส่งไง
ได้ครับ
ฝาก็ออกเย็นนี้แล้วกันนะ
เย็นนี้แหละครับ
ออกไปเลยร่วมกับ สพประสาท ร้อยตำรวจโทเกรียงศักดิ์ <laughs> สุทธิโย
หัวหน้า
โอเคถูกต้องครับ ขอบคุณมากครับป๋าครับขอบคุณครับ
ปลอดภัยนะครับรถตู้
คาดเข็มขัดนิรภัยนะ ถูกต้อง
คาดเข็มขัดเรียบร้อยแล้วครับ เราทำความรู้
เจ็ดคันนะครับนอกนั้นก็ลดหลั่นกันไปนะครับ ผลการเรียก มีการเรียกตรวจมากที่สุดนะครับนอกนั้นก็ลดหลั่นกันไปนะครับ จนถึงวันที่ สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมารวมสามวันนะครับพฤติกรรมเสี่ยงสูงสุดก็จะเป็นขับรถเร็วนะครับ สามสิบสามจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ทัศนวิสัยไม่ดี สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ กว่าแล้วก็รถเก๋ง นะครับที่เกิดขึ้น ถนนที่เกิดขึ้นสูงสุดก็จะเป็น